สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับคุณครูนุ่น หรือนางสาวปริยาพรปิศโน คุณครูนุ่นค่ะ จะมาสอนเด็กๆนะคะ ในรายวิชาห้องสมุด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆในเรื่องพยัญชนะไทย เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูขอแนะนำรายวิชาก่อนนะคะ วิชาห้องสมุด เด็กๆคงยังไม่รู้จักและยังไม่เคยได้เรียน เพราะเด็กๆเพิ่งจะขึ้นเลื่อนลำดับนะคะ ขึ้นมาได้เลื่อนชั้นมาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งใช่ไหมลูก วิชาห้องสมุดค่ะ เด็กๆจะได้เรียนการอ่าน อ่าน อ่านอะไรนะคะ การอ่านก็คืออ่านหนังสือนิทานนะคะ อ่านหนังสือที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ จากนั้นมาบันทึกรักการอ่านค่ะ ให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร จากนั้นวาดรูปประกอบนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านเพื่อจับใจความสำคัญของเรื่องแล้วนำไปตอบคำถามนะคะ เพื่อพัฒนานะคะ ด้านการอ่านของนักเรียนนะคะลูก ต่อไปเรียนอะไรอีกนะคะ เรียนเรื่องการเขียนคำค่ะ การเขียนคำยากนะคะ การเขียนคำที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเด็กสมัยนี้มักจะนำคำนะคะ ในภาษาไทยเนี่ยคำที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนำไปใช้ไม่ถูกต้องนะคะ คุณครูก็จะมาสอนนะคะ เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้นักเรียนนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะลูก ต่อไปค่ะ เรื่องมารยาทในการใช้ห้องสมุดนะคะ และการจัดหมวดหมู่หนังสือนะคะลูก คุณครูก็จะสอนเด็กๆไป เด็กๆจะสังเกตได้ว่าหัวข้อแต่ละหัวข้อนั้นเด็กๆคุ้นเคยนะคะลูก เพราะอะไร เพราะอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ ทบทวนบทเรียนให้กับเด็กๆนะคะ ในหัวข้อเรื่องพยัญชนะไทยนะคะลูก พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว นักเรียนทราบไหมคะลูก พยัญชนะไทยมีทั้งหมด ช่วยกันคิด ช่วยกันนึกนิดนึง ก่อนที่จะตอบ ทบทวนดูสิคะว่าเด็กๆยังจำได้ไหมคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาดูรูปพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวกันค่ะ เด็กๆดูตามคุณครูได้เลยนะคะลูก กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง และฮอนกฮูกค่ะ เมื่อนักเรียนดูรูปพยัญชนะไทย ฝึกอ่านจนคล่องแคล่วแล้ว ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ให้นักเรียนนะคะนำสมุดปกอ่อนนะคะลูก สมุดของโรงเรียนนะคะ ขึ้นมาคนละหนึ่งเล่มนะคะ เพื่อทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ เตรียมสมุดปกอ่อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะลูก ให้นักเรียนนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ วันศุกร์ที่สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เขียนให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะคะ ลูก พยายามให้อยู่ในบรรทัดเดียวกัน หลังจากนั้นขีดเส้นให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเขียนหัวข้อว่าจงเรียงลำดับพยัญชนะไทยให้ถูกต้อง จงเรียงลำดับพยัญชนะไทยให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง จะมีขอขวด กอไก่ คอควาย ขอไข่ คอระฆัง นะคะลูก ให้เด็กๆเรียงลำดับพยัญชนะให้ถูกต้องนะคะลูก ส่วนข้อที่สองค่ะ บอใบไม้ ทอธง นอหนู ทอทหาร และปอปลา นักเรียนก็นำพยัญชนะเหล่านี้นะคะ มาเรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะลูก ต่อไปค่ะ ยอยักษ์ พอสำเภา รอเรือ มอม้า และลอลิง นะคะ เด็กๆเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะลูก พอเขียนโจทย์เสร็จแล้วหนูก็ตอบข้างล่างนะคะ เรียงพยัญชนะให้ถูกต้องว่าพยัญชนะตัวไหนขึ้นต้นก่อนนะคะ ออยู่ลำดับต้นๆก่อนนะคะ หนูก็เรียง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 ไปให้เรียบร้อยนะคะ พอทำข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นปิด และขึ้นข้อที่สองและข้อที่สามตามลำดับค่ะ แล้วครั้งหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะลูกสำหรับเรื่องพยัญชนะไทย พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว อย่าลืมกันนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำลงในสมุดนะคะลูก ถ้าหากว่าใครไม่มีนะคะ คุณครูอนุโลมให้ให้นักเรียนทำในกระดาษรายงาน หรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ ครั้งหน้าคุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด และจะสอนเรื่องการเขียนคำค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ